เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ Fight Backrooms Morphs Part ที่ 6 แล้วครับผมอัปเดตใหม่เย้ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนเลยครับผมว่ามีตัวละครไหนถูกอัปเดตเข้ามาใน part นี้บ้างนะครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด 5 ตัวละครครับผมมาโพนี่สีชมพูสุดน่ารัก Power Puff Girl 3 หัวด้วยไม่ใช่ 3 ตัวนะครับไอคิงจาก Adventure Time ดอลล่าและ Rainbow Friends เย้ เย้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 ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเลยครับผมคุณผู้ชมก่อนอื่นเราก็ต้อง warp ไปที่จุดเกิดกันก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็จะต้องดูคำใบ้ครับผมเขาให้เราหาอะไรบ้างหาถ้วยม้าโพนี่ซึ่งเราไม่รู้ว่าถ้วยม้าโพนี่เนี่ยอยู่พิกัดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนครับผมสำหรับตัวละครนี้ถัดมาเป็นหาทางไปห้องลับนะครับผมโอ้โหง่ายมากเลยนะครับห้องลับแน่นอนครับผมอยู่จุดที่เราเกิดครับคุณผู้ชมกระโดดเข้ามาด้านในแล้วเราก็จะได้ ฮัลโหลสงสัยมาผิดห้องครับผมไม่ใช่ห้องนี้ครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนะห้องลับมันอยู่ไหนอ่ะมันมีที่อื่นอีกเหรอและตรงนี้คืออะไร game pass อันใหม่ครับผม45 Robux พิเศษตอนนี้ซื้อเลยคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นเรดาร์หาพิกัดใช่ไหมครับผมเอ็กซเรย์แล้วเราก็จะเห็นพิกัดของเขานั่นเองหรือเปล่าลองดูครับผมกดซื้อมาโอเค very good จากนั้นเราก็จะได้เครื่องมือชิ้นใหม่ของเราแล้ววู้ฮู้นี่ไงเห็นจริงๆด้วยเป็นเรดาร์นะครับผมเฮ้ย Winter King นี่คือราชาน้ำแข็งเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอ่ะคุณผู้ชมครับเราจะไปหาเขาดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นโซนใหม่นะครับผม Frozen Backroom โอเคไปกันครับผมเขามาจากเรื่อง Adventure Time เพราะฉะนั้นเขาจะต้องอยู่บริเวณใกล้ๆฟินกับเจ๊กอย่างแน่นอนและตรงนี้ครับผมมีเงื่อนงำทุกคนผมจำได้ว่าลูกศรตรงนี้จริงๆไม่มีครับผมแต่ว่าครั้งนี้มีแสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็นประตูมิติไปสู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยไม่ใช่ Frozen ใช่ไหมแต่ว่าเราอยู่บน Backroom ครับผมตรงนั้นใช่ไหมน่ะเหลืองๆผมว่าใช่แน่เลยโอเควิ่งไปดูกันครับผมโอ้โหตอนนี้เรา warp ขึ้นมาอยู่บน Backroom แล้วนะครับทุกคนครับนี่คืออะไร เป็นบล็อกเฉยๆนะครับโอเคคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมวิ่งสำรวจที่นี่เป็นเวลา5นาทีกว่านะครับไม่เจออะไรนอกจากความ What ใครดับไฟ เดี๋ยวนะแหมมีเพลงบิวมาด้วยแบบนี้มี jump เอาไม่ jump scare เว้ยไอเราก็คิดว่าแต่จะ jump นะครับผมตรงนี้มีหรือเปล่าครับฝั่งนั้นผมดูหมดแล้วนะครับไม่เจออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าครับทุกคนหยิบเรดาร์ขึ้นมาดูสิเพื่อจะเจอข้างๆเรามีพิกกี้กับ Sonic.exe ตรงนี้หรือเปล่าโดดข้ามมาครับผมคำใบ้เขาบอกว่าไงนะทุกคนคำใบ้เขาบอกว่าเราจะต้องไปที่ Frozen Backroom นะครับถ้านี่ไม่ใช่ Frozen Backroom แล้วก็ผมว่าเรากลับกันเถอะครับมันมีอีกที่หนึ่งครับทุกคนจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะต้อง warp ไปที่ Game Manager ก่อนครับที่ที่มีเจคอยู่นะครับผมเจคหรือว่าฟินว่าอยู่ฝั่งขวาตรงเนี้ยผมจำได้อยู่โอเค มาดูกันนะครับผมนี่ไงเจอแล้วเราเจอฟินแล้วนะครับผมมันจะมีหรือเปล่า Frozen อยู่ใกล้ๆฟินไหมเอากุญแจมาก่อนแล้วกันนะมาไขดูใหม่ครับผมเผื่อในห้องนี้จะมีโอ้ยใจเย็นเกือบตายไปแล้วครับผมไขเข้ามาไม่เจออะไรเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นที่ใหม่นี่ตอนแรกเรามามันยังไม่มีรูตรงนี้นะครับคานก็มาดูเจอแล้วเย้นี่ก็คือใครครับผม Power Puff Girl วู้ฮู้แปลงร่างเป็น Power Puff Girl สาวน้อยมหัศจรรย์สามหัวพวกเรา Power Puff Girl ขอใช้มนต์แห่งจันทราจงสำแดงนิทานณบัดนี้อันนั้นมันคนละเรื่องแล้วนั่นมาเซรามูนครับผมลองไปโซนตรงเช็คใหม่สิคุณผู้ชมครับเรายังไม่ได้เช็คฝั่งทางหนูเลยนะครับผมเราไปเช็คแต่ทางตรงครับผมต้องมาขวาบ้างมาดูซิว่าโซนนี้ นั่นไงผมว่าแล้วอยู่ตรงนี้ครับผมเราก็ไปหาสักไกลที่ไหนได้หันขวานี้สะบัดหน่อยก็เจอแล้วนี่ไงโอ้โหโดดลงรูมาโซน Frozen Room ครับผมโอ้ชัดเลยไอคิงตัวเบลเลอร์เลยครับผมเราจะต้องเข้าไปในห้องครับโดยการหาน้ำมันก่อนครับผมน้ำมันอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วเก็บน้ำมันมาจากนั้นเอาน้ำมันไปเผาครับผมเผาเลยโอ้ยเบคอนนายออกมาไม่ดูตาม้าตาเรือเกือบโดนไฟเผาแล้วไม่ล่ะอีกนิดเดียวก็โดนแล้วนะครับผมทีนี้เราเข้ามาด้านในเราก็ได้แล้วไอคิงเย่ราชาน้ำแข็งไหนขอดูหน่อยนะครับผมแปลงร่างเป็นราชาน้ำแข็งไอคิงโอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะใหญ่มากดูสิทุกคนแต่ใหญ่ไม่เท่าตัวเขานะครับผมตัวเขาจริงๆใหญ่กว่าเรานะครับโอ้ ฉันคือราชาน้ำแข็ง เบคอนนายอยากถูกฉันงับหัวไหมฮะงับหัวเลยนี่เนี่ยบางครั้งอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็เป็นได้ครับผมเปิดประตูตรงนี้มาตรงเข้ามาด้านในตรงไปก่อนค่อยเลี้ยวขวานะครับมาดูด้านล่างตรงนี้มีหรือเปล่าห้ามกระโดดแต่ผมจะกระโดดลงมานี่น่าจะเป็นทางกลับของเรานะครับผมม้วนเทปอเมด้าตรงนี้เราได้ไปแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ทางกลับมันอยู่นี้แล้วตรงนี้มันคืออะไรใช่เดตรงนี้มันคือทางที่เราจะได้ยังไงล่ะเย้ ม้าโพนี่ มาอยู่ตรงนี้นี่เองขอดูหน่อยนะครับผมม้าโพนี่ของเราอยู่ในแปลงร่างเป็นม้าโพนี่สุดน่ารัก <laughs> นี่ม้าโพนี่หรือแก้วหน้าม้าเนี่ยฟันเหยินเจียว <laughs> ไม่ใช่บูลลี่น้องหยอกหยอกครับผมคุณผู้ชมครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมโซนตรงนี้มีแค่ม้าโพนี่ตัวเดียวครับผมหวัดดีเจ้ากำบอลโอเคไปหากันต่อครับผมทุกคนครับไปดูอีกทางหนึ่งครับผมเราเหลืออีก2ตัวนะครับผมดอลล่ากับเรนโบว์เฟนครับทุกคนลองมาดูห้องนี้ก่อนครับเผื่อจะมีนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นเชคทุกคนจำได้ใช่ไหมนี่ไงเชคโอ้หวัดดีเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอจริงด้วย ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ยนี่ก็คือ Rainbow Friends เย้ ได้แล้วลงมาปุ๊บเจอปั๊บเลยอ่ะทุกคนเผามันเลยตายตายเจ้าเชคนี่แน่นี่แน่เนี่ยจงมอดไหม้ไปกับปืนไฟของฉันตาเดี๋ยวทำไมเผาไม่โดนรู้สึกว่าเป้าไม่ตรงตกบ้าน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 ะเอากล้วยไหมมินเนี่ยนฉันมีกล้วยนะเพื่อนฉันรู้นายชอบกินกล้วย เดี๋ยวใครลอยหลังเนี่ยเจ้าเบนเล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอแกต้องถูกเผานี่แน่นี่แน่นี่แน่จงไหม้ไปซะเรียบร้อยแล้วครับผมกลายเป็นหมาย่างโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือดอลล่าครับเราจะต้องตามหาถ้วยของเขานะครับทุกคนเคยดูเรื่องโดราเอมอนไหมครับผมนั่นแหละครับไม่เกี่ยวกับดอลลาร์แล้วจะพูดทำไมวะเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราเก็บกันไปนะครับผมเรายังไม่ได้ดูเลยขอดูก่อนนะ Rainbow Friends อยู่ไหนมาแปลงร่างเป็นน้องน้ำเงินสุดน่ารักอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิหวัดดีเพื่อนมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะโอ้โหเจอตัวแบบนี้ก็ไม่อยากเล่นด้วยนะน่ากลัวมากครับทุกคนตั้งแต่เราซื้อเรดาร์มาถามหน่อยครับใช้คุ้มไหมอย่าว่าแต่คุ้มเลยครับผมใช้ยังไงยังไม่รู้เลยนะ เจอแต่ตัวเก่าๆอ่ะอุ้ยหนีบไม่โดนแต่เกือบโดนเราเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ล่ะเข้ามาไม่เจอครับผมนี่มันจุดเก่าตรงนี้จะมีหรือเปล่าก็ไม่มีดอลล่าอยู่ไหนอ่ะใครรู้ดอลล่าอยู่ไหนบอกหน่อยเพื่อนป้ารู้ไหมเปิดประตูมาดูตรงนี้สิเผื่อจะมีครับผมก่อนหน้านี้ที่เราเก็บ Rainbow Friends กันไปครับมีหรือเปล่าเราจะต้องดูดีๆนะครับมีไหมไม่มีเอ๊ดอลล่าอยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ ผมจะต้อง warp ไปที่นี่เลยครับผมนะห้องเจ้าหมาอ๋องมันจะต้องอยู่ในนี้แหละมีความเป็นไปได้ตรงนี้คือสปอนบ๊อบที่เราเอาค้อนทุบเก็บกันไปตรงนี้เป็นกุญแจห้องหมาอ๋องครับผมเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีแล้วเอ้ยนี่ไงดอลล่าเพื่อนดอลล่าอยู่ไหนนำเลยนำเลยนำไปดีอยู่ในห้องนี้เหรอโอเคเราไปหากุญแจก่อนครับผมกุญแจอยู่ตรงนี้เราจะต้องเก็บกุญแจมาเปิดประตูดูครับจะต้องมีดอลลาร์อยู่ด้านในอย่างแน่นอนเพื่อนเขาอุตส่าห์บอกขนาดนี้แล้วโอเคเก็บมาจากนั้นไปครับผมได้เวลาไขห้องเจ้าหมาอ้องตามหาดอลล่าดอลล่าอยู่กับหมาอ้องอย่างนั้นเหรอมาครับผมไขเข้ามาด้านในเราก็จะ ไม่เห็นมีอะ หลังจากที่ผมได้ออกเดินทางไปพร้อมกับกล้วยคู่ใจไม่ใช่ปืนไฟคู่ใจครับผมทั่วทุกซอกทุกมุมซ้ายขวาไม่เจอดอร่าครับคุณผู้ชมครับย้ำนะครับว่าหาทั่วแล้วนะครับผมไม่เจอเลยอะดอร่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับผมแต่ว่าเพื่อนเขาเก็บกันได้อะผมก็จะต้องเก็บได้ครับผมเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ในห้องนี้ครับทุกคนมาลองดูสิว่าห้องตรงนี้จะมีหรือเปล่าห้องตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับผมที่อื่นเนี่ยดูเกือบหมดแล้วนะครับจากนั้นเราจะต้องเลือกเบนพอเลือกเบนแล้วเลือกเดอะล็อกครับผมแล้วก็เลือกรถไฟกินคนจากนั้นก็มาเช็ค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 ไม่เจอครับโอเค กลับมาก่อนครับผมคุณผู้ชมครับ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เนี่ยเรายังไม่เคยเข้าไปเลยนะครับผมจำได้ว่าเข้าไปน้อยครั้งมากนะครับ นับครั้งได้เลยแหละ แต่เราจะต้องหากุญแจก่อนกุญแจสีเขียวเดี๋ยว เพื่อนกุญแจเขียวเอาตรงไหนอะผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคนอ๋อนี่ไงจำได้แล้ว อยู่ตรงนี้ครับผม เก็บกุญแจเขียวมาจากนั้นครับ เพื่อนเก็บแล้วตามเรามาพวกไขประตูบานนี้ไปดูกันสิจะมีดอร่าหรือเปล่าโอ้โหไม่เจอดอร่าแต่เจอเจ้านี่เผามันเลย เผามา <laughs> มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วเราจะต้องวิ่งหนีมุดตรงนี้มุดตรงนี้โอ้โหเกือบโดนมันงับตูดแล้วจากนั้นวิ่งต่อไปครับผมวิ่งอย่าหยุดถ้ายังไม่เจอดอลล่าครับทุกคนครับดอลล่าอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าโอ้โหนี่ไงผมเจอแล้วทุกคนเราโดนสารสีดำตรงนี้ได้ไหมเก็บมาเย้ ได้ดอลล่า ที่อื่นมีต้องเยอะต้องแยะให้ดอร่าไปประจนภัยดอร่าไม่ไปครับผมดอร่าชอบไปอยู่กับห้องเจ้าตัวดำๆเมื่อสักครู่นี้แปลงร่างเป็นดอร่าสุดน่ารักครับผมทรงผมหน้าม้าน่ารักจังเลย <laughs> ดอร่าเอ๊เพื่อนอยากรู้ว่าดิดอร่าอยู่ไหนใช่ไหมเนี่ยกำลังพิมพ์ถามอยู่โอเค follow me มาแล้วเพื่อนเดี๋ยวฉันจะพาไปเก็บดอร่าตามมาตามมาตรงนี้ตรงนี้รู้แล้วไม่ต้องพิมพ์บอกก็รู้ว่าอยากได้ดอลลาร์เก็บกุญแจเขียวตรงนี้จากนั้นตามมาตรงนี้นะเพื่อนจะต้องเข้าไปด้านในห้องนี้เพราะว่าห้องนี้มีดอลลาร์อยู่ตรงนี้เข้ามาเร็วเข้าห้องนี้มีดอลลาร์เชื่อผมเชื่อผมผมได้มาแล้วเมื่อสักครู่นี้ไปเอากุญแจเร็วเข้าโอเคงั้นไม่รอแล้วนะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ทำการหาครบทุกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง5ตัวละครนะครับมีตัวไหนบ้างมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผมมาโพนี่สุดน่ารัก Power Puff Girl ไอคิงจาก Adventure Time Dora และ Rainbow Friends ครับผมครบแล้วเย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปครับทุกคนชื่นชอบตัวละครไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้ฮู้แล้วใครวาดเบนตรงนี้เนี่ยแม่วาดได้เหมือนซะเหลือเกิน